สวัสดีครับ ผมนายจักรพัฒน์ วงเมืองแก่น กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนเถวิทยา ที่เราจะมาสัมภาษณ์ผู้นำท้องถิ่น โดยรายวิชาการปกครองท้องถิ่นไทย โดยเราได้รับเกียรติจากท่านวิเชียรเครือคำอ้าย ประธานสภา เทศบาลตำบลเถินบุรีครับ ท่านประธานสภาตำบลเถินบุรี คุณวิเชียรเครือคำอ้ายครับ วันนี้เราจะมาขอสัมภาษณ์ เกี่ยวกับการเป็นผู้นำท้องถิ่นของเทศบาลตำบลเถินบุรีครับ เหตุผลที่ท่านมารับตำแหน่งนี้เพราะอะไรครับ
ครับ ครับผมในนามประธานสภาเทศบาลตำบลธนบุรี ชื่อนายวิเชียร แกคำอ้าย เริ่มแรกเราตั้งใจที่จะมาสมัครเป็นสมาชิกก่อนนะ เราเป็นสมาชิกก่อน เรามาเพื่อจะช่วยพัฒนาท้องถิ่นของเราให้มีความเจริญ ให้มีการพัฒนาในเทศบาลธนบุรีให้ก้าวหน้า ให้ทับทับเทียบเทียบเท่ากับในเมืองที่เจริญเจริญ เราก็ตั้งใจมาเพื่อบริหารงานส่วนสภาเทศบาลตำบลธนบุรีให้มีความเจริญเท่าเทียมกับเทศบาลตำบลอื่นๆ
ครับ
ครับผม
บทบาทหน้าที่ของท่านมีอะไรบ้างครับ
บทบาทหน้าที่ของประธานสภาคือหนึ่งเราเลือกตั้งสมาชิกสภาก่อน มันมีทั้งหมดธนบุรีนี่มีทั้งหมดสองเขต เขตหนึ่งจะมีสมาชิกหกท่าน สองเขตก็คือสิบสองท่าน จากสิบสองนี่เราจะเรียกมาหนึ่งท่านให้เป็นประธานสภา อีกท่านหนึ่งเรียกมาเป็นรองประธานสภา อีกท่านหนึ่งคนที่สามเป็นเลขานุการประธานสภา จากทั้งหมดสิบสองท่าน คือเป็นหน้าที่ที่เราจะรับผิดชอบในสภาของเราครับผม
ครับ ท่านคิดว่าปัญหาที่เกิดในชุมชนเทศบาลตำบลเถินบุรีครับ คิดว่าเป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขคือปัญหาอะไรครับ
ปัญหาที่เรามาทำงานอยู่นี้ ตอนนี้ประธานสภาทำงานที่นี่สิบปีแล้วสองสมัย ปัญหาแรกคือการพัฒนาท้องถิ่น ที่บ้านเราบางจุดบางพื้นที่เรายังไม่พร้อม ประชาชนทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านก็มีนโยบายที่จะพัฒนาให้เจริญและให้ได้มีการพัฒนาทุกหมู่บ้าน เราเป็นสมาชิกเราจะต้องจัดสรรว่าหมู่หนึ่งหมู่สองจนถึงหมู่สิบสี่เราจะต้องแบ่งงบประมาณของเราให้กระจายไปทุกตำบล เพื่อจะได้พัฒนาท้องถิ่นให้เสมอกัน แล้วจะเท่าเทียมกัน เพื่อจะให้บ้านเมืองนี้เจริญรุ่งเรืองครับผม
ครับ และด้วยตำแหน่งของท่าน ท่านประธานจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไร
คือประธานสภานี่เป็นฝ่ายนิติ นิติ เป็นฝ่ายดูแลทางด้านกฎหมาย แล้วก็ดูแลงบประมาณของเทศบาลตำบลเถินบุรี การขออนุมัติการใช้จ่ายทั้งหมด ประธานสภาจะต้องมีองค์กรประชุมทุกปีหนึ่งจะมีสี่สมัย จะต้องประชุมแต่ละสมัยมันจะมีนโยบายข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่แต่ละครั้งจะมีนโยบายแต่ละครั้งละครั้งไป แต่ว่าการขออนุมัติทางฝ่ายบริหารจะต้องขออนุมัติผ่านสภา ยกตัวอย่างเช่น เราจะสร้างถนนจุด เอ ว่าใช้งบประมาณไปสองแสน ทางฝ่ายบริหารเขาจะต้องมาขออนุมัติจากสภา เข้าที่ประชุมที่สภา สภาก็จะเข้ามาทำการประชุมในสภาเทศบาลตำบลเถินบุรี แล้วก็จะขอมติที่สภาทั้งหมดสิบสองเสียงเนี่ย อย่างน้อยถ้างบประมาณจุด เอ เนี่ย เราจะต้องให้เสียงข้างมากไม่ต่ำกว่าครึ่ง ถึงงบประมาณที่นั้นถึงจะผ่านเราครับผม
ครับ และสุดท้ายนี้ท่านอยากฝากอะไรถึงน้องๆเด็กๆที่อยากเข้ามาทำงานเป็นผู้นำท้องถิ่นในอนาคตบ้างครับ
ครับก็เห็นดีด้วย เพราะตอนนี้เราก็ที่เทศบาลทุกครั้งมีการประชุมสภา เราได้ทำหนังสือเชิญเชิญหนึ่งผู้นำท้องที่คือผู้ใหญ่บ้านกำนันสองโรงเรียนทุกโรงเรียนที่อยู่ในเขตตำบลเถินบุรี ว่ามีความสนใจอยากให้ฟังรู้ระบบสภาว่าสภามีอะไรบ้าง ก็เชิญโรงเรียนที่ในเถินบุรีนี่จะมีสามโรงเรียนคือหนึ่งโรงเรียนบ้านปะตาลโรงเรียนบ้านท่าโรงเรียนบ้านวังหิน ก็ได้ทำหนังสือมาเชิญทางผอ.โรงเรียนให้นักเรียนในเขตไปรับฟังข้อมูลจากการประชุมสภาทุกครั้ง เราก็จะทำหนังสือมาเชิญทางโรงเรียนก็จะส่งให้เด็กๆน้องๆให้ได้ไปฟังรู้ว่าเหตุผลการเมืองมันเป็นอย่างไรบ้าง บ้านเมืองเราจะพัฒนาอะไรทำอะไรให้เด็กรู้ไว้ได้เรียนไว้ถ้าใครสนใจก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ให้พวกเราเรียนรู้ไว้ เพราะว่าบ้านเมืองของเราตอนนี้ต้อง พัฒนาด้วยเหตุผลที่ว่ามาจาก สภาเทศบาลแล้วก็ อบตถึงบ้านเมืองถึงจะมีความเจริญรุ่งเรือง ก็ฝากน้องๆด้วยว่า ขอให้น้องๆ ถ้าสนใจมีความสนใจ ก็เริ่มใฝ่ฝันแล้วก็ดูแลศึกษาดูเรื่องกฎหมาย เรื่อง ประเพณีเรื่องชาวบ้าน เรื่องประชาชนทุกอย่างว่าวัฒนธรรมเป็นอะไร การศึกษาเป็นยังไง ชุมชนทำอะไรบ้าง ครับผม
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณวิเชียร เครือคำอ้าย ประธานสภา เทศบาลตำบลเถินบุรีที่ ให้การสัมภาษณ์เป็นอย่างสูงและให้ความรู้เกี่ยวกับ เทศบาลตำบลเถินบุรี ขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีอ่าเรียก
<laughs>